สวัสดีนะครับ อยู่กับพี่สันนะครับผม มีคนถามเยอะมากว่าท่อพี่โอมไปไหน ก็ มันหลุดนะครับ เดี๋ยวรอผมไปซื้อค้ำมาก่อนแล้วก็จะทำใหม่เนาะ ทำนั้นนะมีคนถามหาเยอะมาก วันนี้มาไถนานะ เพราะว่าเอาจริงแล้ว เพราะว่าคนอื่นเขาทำจน งอกหมดแล้วนะครับ เหลือแต่พี่สันนี่แหละ ยังไม่ได้ทำเลย อ่ะเฮ้ย พอตาไถซิ่งจังเลย <laughs> เข้าไหมเนี่ย เข้ามาก <laughs> โอ้ เป็นคูเลยเนี่ย เป็นคูตรงกลางเลยนะครับ มากับผานพวนนะครับ ของตาเพชร ดี พี ห้าสองสี่ห้านะครับ ก็ติดติ๊กเกอร์ใหม่นะครับ ทางโรงงาน บอกว่าติ๊กเกอร์นะมันเป็นรุ่นเก่านะครับ ก็เลยส่งมาตามหลังนะครับ สีสันสวยมากกว่าเดิม ดูเอานะครับ โอ้ ถ่ายเข้ายังลึกเลยนะครับ อือ อ่า ผานพวนก็สองสี่ สองสี่ห้ากับสองสี่หกก็เป็นโครงเดียวกันนะครับ ในรุ่นห้าศูนย์ครับ เบา ยังไม่ค่อย ชินมือเท่าไหร่นะครับ ในขนาดยังไม่ชินมือนะเนี่ย โอ้โห นี่ถือว่าดินแข็งนะครับ ดูจากก้อนนะ ถือว่าแข็งเหมือนกันนะ เดี๋ยวอันนี้แต่งให้มัน ให้มันตรงก่อนหรือเปล่า ในรุ่นนี้ก็ใส่ได้ตั้งแต่ สี่สิบเจ็ด แรงม้านะครับ ถึง ห้าสิบเอ็ด แรงม้านะครับ สำหรับผาน โอ้โห ไถยังเข้านะครับ ทีแรกพี่สันตั้งผานไม่เป็นก็ ไถไม่เข้าเหมือนกันนะ ไปไม่รอดนะครับ ตั้งไปตั้งมาก็ พอได้นะครับ ตรงที่ว่าไถ ไถไปครั้งแรกก็ จะเป็นประมาณนี้ครับ มาไถซ้ำก็ ง่ายๆเนาะ โอ้ไม่ตรง เขาตามเมาเหล้าหรือเปล่า เลยไม่ได้ถอดผานนะเพราะว่าเอาไว้ดันนะครับ ปกติแล้วมืออาชีพ ไถแล้วจะต้องถอดผานนะครับ เดี๋ยวจบจากไร่ข้าวโพดเดี๋ยวจะเจอกันในชุดของเทอร์โบนะครับ สำหรับเวทเนี่ย ตัวนี้ตัวนี้น็อต หนึ่งตัวกับสองตัวนะครับ ผมไปเจอมาเนี่ยตัวนี้นะชอบหลุด อันที่มันเป็นน็อตตัวเดียวนะครับ โอ้ลูกหน้าเข้าลึกเกินไปหรือเปล่า เป็นคูเลย เราไปดูกัน อ๋อ ไม่ลึกไม่ลึกพอดีนะครับ นึกว่าแต่จะเข้าลึก โหไถสะใจมากนะครับ ก่อนขี้ไถใหญ่ไปหน่อยนะครับ โอ้โห อย่างนี้โรตารี่งานเข้าแน่เลย ก่อนขี้ไถใหญ่มาก แต่ว่ามันก็เข้าลึกนะครับถือว่าเข้าดีมากเลยแหละ แต่ว่ามันเป็นก้อนน่ะ ต้องไถซ้ำอีกหรือเปล่าเนาะเนี่ย แต่ไอ้ผมก็อยากได้ให้มันลึกๆหน่อยนะครับ ผมว่ามันลึกแน่นอนแหละผ่านห้า ผ่านหกมันคง ไม่ได้ลึกขนาดนี้นะครับ แต่ว่าจะเอาผานสี่ก็ มันเป็นทรงบุกเบิกเนาะบุกเบิกนี่มันก็ลึก แต่ว่าไถกว่าจะได้ก็ เอาเรื่องนะครับ ใช้เวลานานมาก แต่ว่าอันที่ไถมาแล้วเนี่ย แล้วก็มาไถซ้ำก็ ก้อนไม่ใหญ่นะครับ อันนี้ก้อนกำลังสวยนะครับ มันก็เป็นตามสภาพดินอย่างว่านะครับ โอ้ลง ลงจนเกือบจะถึงบัวนะ โหดมาก ไม่ได้อวยนะครับ <laughs> อื้อหือ ก้อนใหญ่ดีจังเลย ถ้ามันแห้งกว่านี้ไปเลยก็ ไม่น่าจะใหญ่ขนาดนี้นะครับ อย่างนี้โรตารี่คอยดูว่าจะปั่นได้หรือเปล่านะครับ โรตารี่ตาเพชรนะ ต่างจากวันนั้นเลยนะครับ วันนั้นไถ ไม่ใหญ่ขนาดนี้นะครับ เดี๋ยวดูก่อน โอ้ แตกง่ายอยู่นะครับ ได้อยู่ อ่า โอเค แตกง่ายอยู่นะครับ นึกว่าแต่จะไม่แตก ถ้าเป็นดินเหนียวนี่ ผมว่าน่าจะงานเข้านะครับ เหมือน จะจะต้องเอาเกรดเดอร์นะครับมาลาก ลากเพื่อให้มันแตกนะ อย่างนี้ต้องลงผานห้าก่อน เนาะ ผานห้าแล้วก็ผานหกนะครับ ต้องมีสองอันแหม <laughs> สีสันเนี่ย เพราะว่าแต่ละสภาพแปลงมันก็ไม่เหมือนกันนะ มันจะแตกต่างกันไปอ่ะ ถ้าแปลงอย่างนี้ก็ ผานหกประมาณนั้น เหมือนจะลูกหน้าจะเข้าไปนะครับ ลูกหลังไม่เข้าเลยอ่ะ เดี๋ยวกด พอไหนแป๊บนึง พ่อ จอดก่อน ดาวลูกหลังเข้าหน่อย ดาวลูกหลังเข้าสักนิดนะครับ เอาลูกหลังเข้าอีกนะครับ โอเค นี่แหละ พอดีละ โอ้โห พอตาซิ่งนะครับ <laughs> อย่าเพิ่งเชื่อว่าดีนะครับ จนกว่าจะได้ลองตามสโลแกนของเขา <laughs> โอ้ย เจอตรงไหนชุ่มๆนี่ไม่ต้องพูดถึงนะครับ สุดๆ <laughs> โอ้เข้าดีเกิน <laughs> คราวนี้เป็นครูเลยนะครับ เดี๋ยว รอบแรก ช่วงแรกๆมันไม่ได้นะครับ มันไม่ได้อันนี้ มันไม่ได้ตั้งฐาน ตอนนี้พอแต่มาถ่ายรอยนี้เลยเป็นเป็นครูเลยนะครับ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวลองไปดูรอยนี้อาจจะหายหรือเปล่า โอเค หายแล้ว หายเป็นครูแล้ว อ่ะ โอเคนะครับ เดี๋ยวพ่อตาจะไถมันเสร็จนะครับ ก็ไม่มีเป๋ไม่มีอะไรแล้วเนาะก็เข้าสูตรนะครับ อาจจะเป็นก้อนใหญ่ไปหน่อย โอเคครับ เดี๋ยววิดีโอชุดนี้จบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกไลค์ทุกกำลังใจนะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามมาด้วยนะครับ สวัสดีครับ